นี่คือขุนแผน15ที่สมาคม พระเครื่องพระบูชาไทยไม่ยอมรับ นะครับประกาศว่าเป็นพระเก๊ไม่มีการสร้างเป็นพระนอกระบบ แต่ เขายอมรับว่า17เป็นพระแท้หลวงปู่ทิม โอ้เพื่อนๆก็เนาะ ใช้สติคิดพิจารณาว่า1หลวงปู่ทิม เป็นพระมีชื่อเสียงโด่งดังไหม2หลวงปู่ทิม มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะไหม นะ3ทำไม ขุนแผนเนี่ยนะ ถึงสร้างแค่ครั้งเดียวแค่ปี17ก่อนหน้านั้นอ่ะไม่มีการสร้างเลย ใช่ไหมทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แต่ อาจารย์ปฐมอาสาครเนี่ยท่านได้ไปพบกับหลวงปู่ทิมแล้วก็ได้ขอให้หลวงปู่ทิมเนี่ยนะช่วยทำพระให้ท่าน หลวงปู่ทิมก็ปฏิเสธที่จะทำพระให้ท่าน ทีนี้อาจารย์ปฐมอาสาครก็เลยขอทำพระแล้วก็เอามาให้หลวงปู่ปลุกเสก ปี 2503 เรียกว่าชุดโสรสมหาพรหม อันนี้จริงหรือไม่จริง ลองไปค้นดู เพราะว่า นิรันดร์ไม่ได้บอกให้ท่านเชื่อ แต่ขอให้ท่าน เรียนรู้ด้วยตัวเอง ผมเป็นเพียงแค่ regulator นะแต่ด้วยความที่ว่า พระแบบนี้เนี่ย นะครับ เป็นพระที่มีความคลุมเครือไม่ชัดเจนก็เลยทำให้เกิด ช่องว่างในการประกอบอาชีพของมิจฉาชีพที่เอาพระแบบนี้ไปถอดแล้วก็ทำเป็น พระใหม่ขึ้นมาสร้างนิทานนิยายขึ้นมานะครับแต่ คนที่ดูเป็นเขาจะรู้ว่า ของแท้ แท้ยังไง นะครับส่วนไอ้ของไม่แท้ ยังไงยังไงมันก็ไม่แท้ใช่ไหมครับ อุ๊บโอ้โหขยายใหญ่เกิน นี่ เห็นนะ อันนี้ มันต้องเห็นของจริงมันถึงจะรู้และจะเข้าใจ นะครับเห็นไหมว่า พระแท้เนี่ยแท้ที่พระแต่คนที่จะเรียนรู้ดูและเข้าใจได้ว่าเป็นพระ แท้เนี่ย มันโอ้โหเพื่อน มันต้องเสียค่าหน่วยกิต เยอะเลยนะครับในยุคที่ขุนแผน15เนี่ยโด่งดังนะ เราก็ไปตามกลุ่มตามก้อนต่างๆตามกวนต่างๆเนี่ยนะเพื่อจะไปค้นหาว่าเฮ้ยใครมีอย่างนี้บ้างนะ พอได้มาแล้วก็โอ้โหส่งประกวดดินะครับเดินสายประกวดกัน และปรากฏว่า พระทุกองค์ที่ส่งเข้าประกวดเนี่ยนะ มัน ผ่านทั้งนั้นเลยนะครับเลยทำให้เราเนี่ย คิดว่าเราเนี่ยเก่งว่ะ มีพระแท้ นะครับ คือตอนนั้นเนี่ยปี56เนี่ยมันเป็นช่วงแรกเริ่มของการ รวมกลุ่มถือกำเนิดพระขุนแผน15นะครับ นะ แล้วก็มีการต่อสู้ทะเลาะกันวาทกรรมศาสตร์โคลนกันในโซเชียลกันมากมายนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่ายันติ่งนะครับยันติ่งเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ที่แท้ดูง่ายเห็นไหมเพื่อนๆเห็นติ่งอยู่ตรงเส้นกระดูกยันนี่ไหมนะคล้ายๆกับเม็ดข้าวเนี่ยเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะว่า ไอ้ยันติ่งแท้ๆเนี่ยมันเป็นแบบนี้และมันปลอมไม่ได้ นะครับ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก ความผิดพลาดของกระบวนการผลิตเลยทำให้เราเห็นว่า เป็นพระที่ มีเอกลักษณ์นะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นี่ นะ อันนี้ เขาเรียกว่า ตะกรุดสาลิกาคือตะกรุดคู่นะครับเห็นไหม เนี่ยขุนแผน15แบบนี้ เป็นแบบมาตรฐานทั่วไปนะครับ เห็นนะความคมชัดความสวยงาม บรอนทองเนี่ยบอลสองสีเลยนะมีบอลทองแดงกับ บอลทอง แล้วองค์นี้ เป็นแบบ เนื้อมาตรฐานนะที่เรียกว่าเนื้อ ว่าน ดอกทองเนื้อว่านดอกทองเป็นไม้มงคลเมตตามหานิยม จัดว่าเป็น เนื้อที่หายากนะครับเนื้อหายาก เนี่ย แม่พิมพ์ที่ ท่านเห็นไหมก้านบัวเส้นเดียวอย่างเงี้ย มันจะเป็น แม่พิมพ์ยอดนิยมบล็อกนิยม แล้วเรามาดูว่า นี่ เราดูว่าตุ่มพระเกศอย่างเงี้ย ตุ่มพระเกศเนี่ยมันเป็นบล็อกทองเหลืองแต่ง นะบล็อกทองเหลืองแต่งเราก็จะเห็นว่า ตรงเกศเนี่ย เกศตรงเนี้ยนะมันจะค่อยๆหายไปนะครับเขาก็มาแต่งนะครับ นี่ เห็นนะ เนื้อหา ประมาณนี้แหละ เนี่ยดูตาเปล่าแล้วเหมือนพระใหม่ใช่ไหม ก็พระไม่ได้ใช้อ่ะนั้นก็ใหม่ดินะดูสูตรเนื้อแบบนี้เห็นไหมว่า ถ้าเป็น15นะตอนนี้68อายุประมาณ53ปีใช่ไหม เนี่ย นะเพื่อนๆดู มันเหมือนกับวิธีการดูเหรียญนั่นแหละนะครับบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยเป็นบล็อกแกะสด บล็อกแกะสดตัวหนังสือมันก็จะมีเส้นต่อยันนะตัวยันก็กระจายซ้อนกันมาเนี่ยเราใช้วิธีการดูเหรียญยังไงเราก็มาดู ว่าการแกะแม่พิมพ์ของเขาเป็นยังไง ส่วนตำหนิตรงเส้นกระดูกยันหรือว่ายันมันชัดไม่ชัดอะไรมันอยู่ที่กระบวนการผลิตการกดนะครับ กดชัดบ้างไม่ชัดบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งหนึ่งเลย เราจำสูตรเนื้อได้ไหม เราจำสูตรเนื้อเขาได้ไม่ว่าเขาจะเป็นสีอะไรเห็นไหมครับ เราก็เข้าใจ นะครับแล้ว ตำหนิในพิมพ์ ไม่ใช่สิ่งที่ เอามากำหนดได้เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า พระเนี่ยนะเป็นพระที่ ทำกันมาเรื่อยๆไม่มีวาระอะไรนะคือพระที่ทำแจก แต่ด้วยความที่ว่า ชื่อพระเนี่ย ชื่อว่าขุนแผน นะเลยทำให้คนเนี่ย พากัน ไม่ชอบ คิดว่าเป็นอะไรที่เจ้าชู้ใช่ไหม เห็นไหม นี่ แบบนี้ธรรมชาติดูง่ายและแบบนี้ เก๊โคตรเยอะเลยนะครับ300 500มีนะครับ20 30มีนะครับแต่ของแท้ๆมันไม่เหมือนกับของ นะ มันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับโอเคศึกษาก่อนสะสม
คุณครับ
แล้วทีนี้ นี่ไฮไลท์เลยนะ ปั๊มซ้ำ แล้ว ที่สำคัญคืออะไร หลังยันติ่งอย่างเงี้ย เห็นไหมพอมันเห็นยันติ่งอย่างเงี้ย มันแท้ดูง่าย แท้ดูง่ายแต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่า มี คนที่เขา ในกลุ่ม15ด้วยกันนั่นแหละกลุ่ม15ด้วยกันนั่นแหละเขาบอกว่าแบบนี้ไม่แท้แบบนี้เขาไม่เล่นเห็นไหมมันเป็นมาตรฐานเลย ของที่
เหรอ
ตัวเองไม่มีอ่ะ ก็จะบอกว่ามันไม่ดีมันไม่แท้
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่เล่น ใช่ไหมแต่เพื่อนๆก็ เห็นแล้วใช่ไหมว่า ลักษณะบรอนซ์แบบนี้มันจะเป็นเอกลักษณ์ของพระแท้เขานะครับแล้วดูสิ
ก็ไม่ชอบ อืม
คาบ อะไรนะ ฮะ ใช่ไหมความเก่าอะความเก่า นี่ แท้หรือไม่แท้ก็อยู่ที่การศึกษาของแต่ละคนนะ เราไม่ได้มาขายนี่นะไม่ได้ขาย คือถ้าขายไปแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าผมจะหากลับคืนมาได้ หากลับคืนมาไม่ได้อะ จริงๆนะครับหากลับคืนมาไม่ได้ นี่ สวยสมบูรณ์แบบนี้เนี่ยคือ เรามีพระสวยเรามีพระแท้ เราจำเป็นต้องส่งประกวดหรือเปล่า ไม่จำเป็น คือเมื่อก่อนเนี่ยบ้าประกวดบ้าส่ง มันก็จะมีแยกเป็นสมาคมกับไอ้กลุ่มไอ้อนุรักษ์ทั่วไปเนี่ย ไอ้เราเนี่ยก็เนาะ สมาคมเขาไม่ยอมรับเนี่ยว่าขุนแผน15เนี่ยมีจริงนะเราก็ไปกับกลุ่มอนุรักษ์นะไป ไหนมานั่นไปไปมามาเฮ้ย มันไม่ได้อนุรักษ์นี่หว่าแม่งเอาพระเก๊เข้ามายัดเป็นพระแท้ไปซะหมด ใช่ไหม แล้วที่สำคัญเนี่ย นะ ยันติ่งแบบนี้ มันเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม ติ่งที่ลักษณะมันเม็ดข้าวแบบนี้ นะกับติ่งอันเนี้ยเห็นไหมมันเป็นเอกลักษณ์เลย และเนี่ย เป็น signature ว่าเฮ้ย มันเป็น ของหายากเนี่ย rare item แท้ๆและโดยเฉพาะเนี่ยเห็นไหมปั๊มซ้ำอย่างเงี้ย ปั๊มซ้ำอย่างเงี้ย ผมก็ ไม่คิดนะ ว่าจะเป็น พิมพ์ที่ แจกชาวบ้านธรรมดา นะครับปั๊มซ้ำแบบนี้เนี่ย ต้องเป็นพระที่มอบให้กับพวก ประธานหรือว่ากรรมการจัดงานอะไรเนี่ยนะ เพราะว่าพิมพ์แบบนี้ ไม่ใช่พิมพ์มาตรฐานนะครับ เนี่ยแล้วเพื่อนๆเห็นไหม ไอ้ความเก่าเนี่ยมันทำให้เราเห็นคราบการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ เห็นไหมน้ำว่านใช่ไหมคราบน้ำว่านที่เขาคายออกมา แล้วเนี่ยไอ้บรอนทองแบบนี้ นะ เนื้อหาแบบนี้ เข้าใจง่ายใช่ไหม เข้าใจง่าย นะ ของแท้กับของเก๊เหมือนกันไหม ไม่เหมือน นะครับ คนที่ ดูออกแล้วก็จะเข้าใจว่ามันไม่เหมือนและทุกวันนี้เนี่ย ผมก็ไม่เจอนะหาไม่ได้ละ คือ คนเขาเก็บไปหมดนะคุณอย่าหวังเลยนะว่าจะเจอพระหลุดไม่มีอ่ะ300 บาทเนี่ยนะไม่มีอ่ะนะ โอเค sample ผ่านไปแล้วสำหรับขุนแผน15พิมพ์ใหญ่